กินได้จริงหรือเปล่า
ฮะ
อุ้ยโอ้โห โอ้โห
ลองชิมคำหนึ่ง Andew
เชื่อผม
คำหนึ่ง
กินพริกเถอะผมว่าถ้ากินแบบนี้
อ่า
อันนะ
เอ้ย
อืม
แอบกินน้ำ
โอ้
เป็นยังไงครับ
เหมือนไม่มีความเป็นมาม่าเลยมีแต่เป็นความเป็นพริก
ไหนขอลองดูหน่อยขอลองดูหน่อย
พริกล้วนๆลองชิมดู
ไปกินมาน้ำแล้วเมื่อกี้
เอ้ย
ไปกิน
เอ้ยอะไรกฎเขาห้ามกินน้ำอ่ะ
ลองชิมดูจะได้รู้สึก
ชิมดู
เฮ้ยอาร์ตอันอันนี้ช่วยแล้วเนี่ย
แบบ ไม่มีความเป็นมาม่าเลย
ช่วยแล้วเนี่ย
อ่ะ
เหมือนผมกินพริกอ่ะ
ใช่เลย
ขอบคุณยัง
เจริญพรโยม
เอ
เออ
อ
เออว่ะ
มันไม่
ไม่มี อย่าสะดุดดิ
มันไม่มีมาม่าเลยอ่ะ
ใช่
มันมีแต่รสชาติของพริกพริกอันเนี้ย
อ่ะปอน
ลองต้องลอง
ไปเลย
เฮ้ย
เร็วต้องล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 อง
คำหนึ่ง
คิดให้คนอื่นทำกินได้นะแต่กินจริงๆกินไม่ได้ แล้วแต่อันนี้วางไว้ทำไม
บอกเลย
อุ้ยอยากกินด้วยกันมันไม่ได้
เฮ้ย
กินได้
โอ้ขนาดคำเดียว เป็นไง
รีบกินเดี๋ยวโดนลิ้น
เออ เอ้ยแต่ว่าเอ้ยแต่ว่ามัน พอเราใส่พริกอันนี้แล้ว มันไม่ได้เผ็ดนาน
มันไม่มีน้ำเลย
ใช่
มันเผ็ดแป๊บเดียว
ใช่มันไม่มีน้ำเหมือนแต่อันนั้นอะเผ็ดนานมากตอนนี้ยังเผ็ดอยู่เลย
แป๊บเดียวก็ใช่อยู่แต่เหงื่อแม่ง
เพราะว่า ไม่เท่าไหร่
โอ้โหไม่เท่าไหร่
แปลว่า น้ำมันน้ำมันไปอยู่กับพวกพริกอะไรเนี้ยหมดแล้ว
รอดู อืม
แต่ว่าอันนั้นน้ำมันมันอยู่กับเส้น
โอ้โหเม็ดพริกติดปาก
ใช่แต่แต่กิน
อย่าไปตานะ
แต่กินไปคือแบบอืมมีแต่เม็ดพริกอ่ะ
มีแต่
ไม่มีความเป็นแบบ
มีแต่
มีแต่เม็ดพริก
กินไปมีแต่มิตรเพชร
มิกพริกเม็ดเพชร
เออ
เหงื่อนะ
โอ้เห็นใจอยู่
เห็นใจวะ
เห็นใจอยู่แต่ว่ามันมันก็มีกฎนะ
เออไม่แต่แต่ก็ช่วยไปเยอะแล้วใช่ไหม
เอาเหลือคาวาอี้ยังไม่ได้ลองชิม
เออ
เออ
เลย
ใช่ใช่
เอาชิมกันทุกคนแล้วเนี่ย
ไม่อุตส่าห์เนียนนะเมื่อกี้เนี่ย
คาวาอี้ต้องลองแล้ว
อ่าเดี๋ยว
นึกว่าจะทิ้ง
ขอให้ปาล์มตักให้แต่ขอน้อยๆได้ไหม
นี่อ่ะพอดี
เอาตามตามความรักตามความรักใช่ไหม
อ่าได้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 
พอดี
พอดีคำนิดนึง
อ่าตักด้วยความรัก
งั้นตักด้วยความรักเที่ยวยังเยอะ
ฮึบ
อืม เหมือนความเขาว่าล่ะ
รัก รัก
แตก
มีแต่พริก
ขี้อะแตกแล้วอันนี้
นี่ทานนี่รักดิน
โอ้
เหรอ
อืม
โทรไปกินไป
อ่ะ
กินดิ
ไอ้เหี้ย
เอาพี่ต้องรักน้องเลย พี่ต้องเสียสละให้น้อง
เออ จำไว้นะอันนี้บอกว่าทานรักดิน
อ่ะใช่
อ่า
อ่าอ่ะกินก่อน
อ่าทานรักทานรักดิน
อ้าวไม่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 
เอาทานไม่
ดินจะกินให้
ทานไม่รักดินแล้วเหรอ
ฮะ
ไม่รักกินอะไร
มันรักกันที่ใจครับ
อ่า
เออ
ใช่ว่าจะมาม่านี้ไม่
โอ้ไม่เดี๋ยว
เผ็ด
เรา ต้องให้คนที่โดนน่ะกินบ้าง
เอ้ย
คนอื่นกินเยอะแล้ว
มีใครรักโจรไหมครับ
มีใครรักโจรไหม
มีใครรักโจรไหม
อันยืนนิ่งๆใช่ไหมวิญญาณหลุดจากร่างไปแล้ว
เออ
มา
ไปคำเดียว
คำเดียว ให้มันเหลือไว้กินกับผักหน่อยอุตส่าห์ลวกผักไว้
เออ
เห็นนี่ไหมดูไว้นะ เนี่ยที่ม้วนอยู่
น้อยไปน้อยไป
ไม่ได้กินคำนี้กินคำอื่น
เพื่อ ไม่แล้ว ใส่หน้าเลย
เอ้ย
อีกาเหมาะขนาด
เออ มันคืออะไรวะเออเห็นเห็นเพื่อนเห็นเพื่อนพี่พูดเหมือนกัน
เอาไม่เคยรู้จักเหรอ นี่นี่เอาถือถือ
อ่ะ
นี่เขาทำอย่างนี้กัน
ใส่พูดดู
เอาโยกกล่องหลายเดือนแล้วนี่คือเกี่ยว อ่อนปะนี่
เอายังไม่ทันได้โชว์ท่าเลย
ปอน เอายังยังยัง
ยังยังยังไม่ได้โชว์ท่าเลย
เอาเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ยังไม่ได้โชว์เอาใหม่
เดี๋ยวเอาใหม่
เออ
เดี๋ยว
เฮ้ยไม่ต้อง
เออ
ไม่เดี๋ยวพี่ตักให้กว่า เห็นว่าเรารู้จักกันมา
เออ
นาน
เยอะอยู่นะ มันเยอะไป
มันไม่เยอะมันกำลังพอดี
อีกาโชว์อีกา
จ้า
มา
พระเจ้าทิ้งจ้า
เออ
อี
น้อยไป
ยังไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
เออไหนท่า
อีกาเหมาะขนาด
โอ้
มาได้ผัก้
โอ แบบ คือเพื่อนกินอ่ะดูดิดูดิ
ปาร์ดูเพื่อนช่วยอ่ะ
เพื่อนช่วยอ่ะ
แหมไม่กินอะไรบ้างเมื่อกี้
เออ ตอนนี้ทำอะไรครับ
เอาผักครับ
ขอแบบเด็ดๆทีเดียวได้ไหมไอ้แบบคำเดียวหมดเลยอ่ะ
เออขอคำเดียว
แล้วให้กูเลือกลวกผักเพื่อ
อ๋อก็
เอาคำเดียวไม่ต้องลวกก็ได้
กินตามหลัง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไหนดู reaction แต่ละคนดิตอนนี้
ปากแดงจะไม่ต้องไม่ต้องทาลิปครับ
นี่ ปากแดง
ใช่จะไม่ต้องทาลิป
เบิงปอนปอนมาเบิงปากเลยดิ อ๋อออกแล้ว
เอาแล้วแล้ว
ออกยังอยู่ริมปากอยู่เลย
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน
ไม่
ปากแดงไว้แกจะกา
อืม อันนี้
ลวกผักนะครับ
อะไรเนี่ยมี เสริมตลอด
มันจะสบายท้อง
โอ้ย
เฮ้ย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 
รู้แหละว่าเผ็ดแต่ไม่ต้อง
เมื่อ
ไม่ต้องเก็บอาการก็ได้
เมื่อกี้กล้อง <laughs> เมื่อกี้กล้องเห็นทัน
ไม่นั่นไม่นั่นล่าง ล่างจานหรือล่างพักนี่แหละเขาเฮ็ดแนวกินอยู่ ผู้ใดว่าสิมันลี อันเรามาเดียวหัวไปตับมาเดียว บักอาร์ตหรือเปล่าใช่ไหม
ฮะ
ที่มึงจะมาซ่อนไข่แล้วหัวไปชนไอ้กระมังกันเนี้ย
เออ
เยอะตลกเลยเย็ดแม่
ดังป้องเลย
ดังโป้งล่าง
เอาขึ้นจะเดินบ่อย
เออแบบ
โอ้
ไป
โอ
มากินจักเถื่อ้
ไหนครับเนี่ย ไปไหนนี่
เขาจนเรากินเองจนจะหมดแล้วเนี่ยเหรอ
อ่าเออเออ
ฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พูดงี้เดี๋ยว Andew โชว์อีกเลยแบบอาชา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้มต้มผักแล้วก็ไปใส่ใส่ช่องฟิต
มันร้อนอยู่ไงตอนเนี้ย
ว่าต้องกินคู่กับอันนี้แล้วล่ะ
โอ้ร้อน อะไรโอ้
เดี๋ยวเราไปดูผักอะไรกัน
อย่าทำไปทั่ว
นี่ผักพี่
ใช่ตู้นี้หรอไม่ใช่ตู้นู้นหรอ
ข้างล่างข้างล่าง
อาร์ตเอาไว้ตู้ไหน
มันร้อนอยู่นี่ไงลองกัดดูดิ
เฮ้ยรสชาติเป็นยังไง
นี่เอากัดดู
ไม่เอา
กัดดูดิ ร้อน
ร้อน
ร้อนอ่ะ โคตรร้อนอ่ะ
เออก็ร้อนๆนี่แหละกินกับของเผ็ด
โอ้ย
ร้อนจากไฟ
ตะกาศในเนี่ย
ๆเอากูปัดพวกกูมาให้กำลังใจ
คืออ่ะอาร์ตอาร์ตจับกล้องแล้วดูคนที่มายืนให้กำลังใจ
เออ
ดูกี่คน ดู
เอาใครผมยาวๆข้างหลังอ่ะ
เออ
ไปยืนดูอะไรวะ
เออ เอาเออ
จ้าจ้าจ้าเคยดูไหม
เนี่ยตัวคนดู เอาปัดเอาปาก
อาปอดว่า
ไม่ใช่ละ
เอาปากเอาปาก
ดู
ไปครับ
อันนี้ไม่ใช่ลมพัดนะมือสั่น
โอ้โหลีลาที่ผายเลย
อิตานากิมัส
โอ้
อืมให้ให้แน่ขึ้นบ่
ใครแน่
ให้เขาดูหน่อยเขาดูหน่อย
ต้องต่อต้องต่อต่อเนื่อง
เนาะอันก่อนยังเคี้ยวไม่หมดเลย
กูว่าต้องใช้ช้อนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวว่าอันนี้โอเคขึ้นนะ
นะ
โอเคขึ้นไหม ผักอะโอเคขึ้น
โอเคอยู่โอเคแปลว่าอะไร
กูตอนนี้เริ่มไม่โอเคแล้ว
โอเคแปลว่า
ดีขึ้นไหมคิดว่าดีขึ้นไหมอันเนี้ย
ตกลง
ดีขึ้นไหม ดู อาปาก
อ้าวโอ้ไม่คืออันนี้เนี่ยคือไม่เล่นแต่คือถ้าถ้าโยนให้ไอเนี่ยเพราะว่าเป็นเพื่อนกันใช่เพราะว่าเป็นเพื่อนกันคือแบบ
เมื่อกี้ตั้งใจ ตากให้เลย
เออใช่แบบ
จริงเหรอเนี่ย
อ่าจริงจัง
จริงเหรอเนี่ย
เออ
อย่าอย่าอย่าใครนะอย่าใครนะ
อืมเบอร์เราเคี้ยวอะไรแล้วมันกรุบกรับกรุบกรับ
มันโดนเทพริกใส่ปากอ่ะ บอกเลย
ปาไปปิดคลิปปะ